สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ จะชวนมาทำข้าวผัดหมูใส่พริกสดผักกาดดองค่ะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเด็ดอร่อยมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่เคยลองสูตรนี้นะคะ ขอท้าให้ลองเลยค่ะ ยิ่งถ้าคุณชอบรสจัด ชอบความจัดจ้านของพริกสดนะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปู้จะใช้หมูหมักนะคะ เป็นสันคอหมูนะ นี่หมักกับน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนิดนึงค่ะ หมักทิ้งไว้ข้ามคืนนะคะ แล้วก็จะเป็นข้าวค่ะ อันนี้ใช้เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ อันนี้เป็นข้าวจากที่นาของปู้เองนะคะ จะใช้เป็น3ถ้วยข้าวต้ม ตักพูนๆแบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นถ้วยข้าวต้มขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4นิ้วนะคะ แล้วก็ผักกาดดอง อันนี้มาหั่นนะคะ เอาน้ำทิ้งไปนะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมกับพริกตำ กระเทียมในปู้ใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ ประมาณ 4-5 กลีบ แล้วก็พริกนะคะ เป็นพริกบ้าน โอ้ อันนี้เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งหอมเลยค่ะ อันนี้ใช้ประมาณร่วมๆประมาณสัก 20 เม็ดได้ค่ะ 20-25 เม็ด ใครที่ทานเผ็ดไม่ได้ ทานเผ็ดไม่เก่งนะ ก็ไม่ต้องใส่เยอะขนาดนี้นะคะ เอาแค่มีกลิ่น มีรสความเผ็ดของพริกนะคะ ไปค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันค่ะ จะผัดด้วยน้ำมันหมูนะคะ ใส่น้ำมันหมูลงไปค่ะ ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ ไปผัดให้หอมเลยนะคะ โอ้โห ตามด้วยหมูค่ะ เปิดเครื่องดูดควันนะคะ ไม่งั้นไม่ไหวค่ะ โอ้โห หมูใส่เยอะ คั่วหมูไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆ คั่วไปหอมไปจามไปค่ะ ฉุนมากๆ คั่วจนหมูสุกครึ่งทางนะคะ ปู้ก็จะใส่ตัวผักกาดดองลงไปคั่วด้วยเลยค่ะ จะได้หอมๆนะคะ คั่วให้เขาแห้งๆนะคะ ไปด้วยกัน ใช้พริกบ้านนะคะ เขาจะมีความหอมนะคะ มีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใครจะใช้เป็นพริกแดงจินดา พริกชี้ฟ้า หรือว่าพริก <coughs> โทษค่ะ พริกขี้หนู หรือว่าเป็นพริกแห้งก็ย่อมได้นะคะ แต่เมื่อวานนะคะ น้องสาวเขาผัดให้กินนะ เขาใช้พริกบ้านแบบนี้นะ โห อร่อยมากๆ กินกันสองคนแต่ข้าวสามถ้วยนะ กินจุเลยค่ะ ปรุงรสนะคะ เราไม่ใส่หวานเลยนะ เพราะผักกาดดองกระป๋องมีความหวานนะคะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาวค่ะ ปู้ใช้เป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวชิมรสดูนะ ถ้าไม่นัวนะคะ เราค่อยเติมนะคะ ค่อยๆเติม ถ้าเค็มปี๋ไปแล้วนะคะ แก้ยากค่ะ เดี๋ยวปู้จะเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ อยากจะให้ข้าวเขามีความเกรียมๆนิดนึงค่ะ ชิมรสได้ตามใจชอบนะคะ ถ้าเผื่อใครชอบซอสหอยนางรมก็ใส่ไปได้ค่ะ ไม่ผิดกติกาใดๆนะคะ แต่นี้ปู้ไม่ได้ใส่นะ ใส่แค่สองอย่างค่ะ แค่นี้ก็อร่อยมากแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ